ขอน้อมกราบ <coughs> คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ชัยเพชรด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะเจริญธรรมพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ <coughs> วันนี้นะคะจะมาส่งกันบ้าน ปกติจะส่งเรื่องทุกข์หายฉับพลันนะคะแต่วันนี้จะมาส่งเรื่องได้ทุกข์ฉับพลัน ก็คือ มาเล่าเรื่องว่าทำไมตัวเองถึงทุกข์เพราะว่าตัวเองผิดศีล ก็ จำไม่ได้ว่าตัวเองตั้งศีลว่าตัวเองไม่กินไอติม นะคะแล้วนี้ก็กลับมาจากโซนเก้าน่ะมันต้นไม้มันจะตายไปเยอะก็เลยมาปลูกต้นไม้ใหม่แล้วอากาศมันช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเมื่อ3วันที่แล้วอากาศมันจะแปรปรวนเดี๋ยวมันก็ฝนเดี๋ยวมันก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำไปแล้วก็ จำได้ว่ามันมีไอติมมันเป็นเหมือน ไอติมโมจิเขาเรียกไอติมโมจิมันก็เป็นแป้งๆเงี้ยค่ะเราก็มาหยิบกิน ด้วยความร้อนมากอ่ะก็เลยกินไอติมเข้าไปพอกินไปสักประมาณ2ชั่วโมงอ่ะรู้สึกได้ว่าตัวเอง โอ๊ยทำไมมันรู้สึก ขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็เหมือนปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดไปเยอะโอ๊ยโอไมครอนหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็คิดไปอย่างนั้นนะเข้ามาเปิดดูใหญ่เลยโอ้ไม่กลัวเพราะว่าเราอะถ้าเราเป็นก็ดีเหมือนกันนะ จะได้รู้ว่ายา9เม็ดปกติแล้วจะบอกว่าตัวเองนะไม่ได้ใช้ยา9เม็ดกับตัวเองทุกเม็ดระยะเวลานานมันจะใช้เป็นบางเม็ดที่เราใช้มากๆก็คือว่าเราก็จะใช้พวกดีท็อกประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกัวซาก็มีบ้างกัวซาถึงไม่ถึงบ้างข้างหลังอะไรแบบเนี้ยนะคะอย่างน้ำสมุนไพรเราก็กินอยู่แล้วแต่รอบเนี้ยเป็นเมื่อ3วันที่แล้วเมื่อวานนี้ก็จะเข้ามาส่งกันบ้านเหมือนกันนะคะแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เหลือ2คนสุดท้ายกับพี่หมอรัตน์วันนี้ยังไงก็ต้องส่งอาจจะต้องมาเล่าเรื่องนี้แน่ๆเลยเพราะ2วันมานี้ขุดยา9เม็ดมาใช้ทุกเม็ดไม่มีเม็ดไหนที่ไม่ได้ใช้เลยปกติเราก็ไม่ค่อยได้อบอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนที่ขี้ร้อนมาก อันนี้ต้องมาอบเมื่อวานตอนเย็นแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยอบค่ะให้เหงื่อเขาออกไป ก็เลยโอ้โหนี่มันเอ๊ะตกลงมาตาลีเขามาเตือนแล้วใช่ไหมการที่เราผิดศีลกับไอติม1ชิ้นเนี่ย มันนึกไม่ออกจริงๆนะคะคืนแรกนะนอนไปจน3 ทุ่มนะก็หลับหลับตื่นตื่นก็เพลียแบบอยากนอนมากก็อ๋อมันนึกถึงเรานี่ตั้งศีลว่าเราไม่กินไอติมคือตั้งหลายเรื่องแล้วจำไม่ได้ ก็เลยอ๋อเราผิดศีลนี่เองมาสำนึกผิดตอนนั้นเลยนะคะแต่ว่าไม่รู้จะทันหรือไม่ทันก็นึกหมดเลยนะ เข้าไปห้องพระขอสำนึกผิด อะไรกันแล้วแต่ที่เราคิดได้ขึ้นมา เมื่อวานก็ตอนเช้าก็แย่แล้วก็ตอนบ่ายก็แบบเริ่มดีขึ้นวันนี้ดีขึ้นเป็นลำดับแล้วคือ2วันวันนี้ดีขึ้นเป็นลำดับเลยเสียงอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ปรากฏว่าโอไมครอนนะไม่ใช่แล้วเราก็ต้องเป็นไข้หวัดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้แล้วอ๋อมาตาลีมาเตือนเราแล้วเนี่ย แล้วเราก็ได้มาใช้ยา9เม็ดจริงๆปกติเราก็ได้แนะนำชาวค่ายว่า เป็นอันนี้ใช้ยาเม็ดนี้นั้นนี้นะอะไรเม็ดหลักเม็ดเสริมเม็ดอะไรว่าไปเม็ดเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเองก็ได้มาใช้ยาเม็ดเลิศก็นึกถึงธรรมะได้ฟังธรรมะอาจารย์ทั้งคืนแล้วก็เม็ดหลักแล้วก็มา <coughs> เม็ดเลิศเม็ดเสริมเราใช้หมดทุกเม็ดเลย ก็ยินดีนะคะยินดีในความเจ็บป่วยในครั้งเนี้ยยินดีทำให้เราได้รู้เลยว่าอ๋อ นี่ไงการที่เราผิดศีลเนี่ย มันมีวิบากจริงๆมันสังเคราะห์กันแล้วว่าเราได้รับวิบากของเราเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวมันอาจจะเป็นชาติอื่นๆด้วยแล้วก็มาสังเคราะห์กันพอดีมาเจอกันตอนนี้พอดีทำให้เราเจ็บป่วยซึ่งอาการเจ็บป่วยแบบนี้ไม่ได้มีกับร่างกายตัวเองมานานมากหลายปีมากตั้งอยู่แพทย์วิถีธรรมเนี่ยแทบจะไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรเลยแต่ว่าครั้งเนี้ยมันมาเตือนเราโอ้โหมาตาลีมาเตือนเราละเราก็ต้องระวังมากขึ้นไอ้ความที่ตั้งศีลหลายตัวแล้วจำไม่ได้วันนั้นยังบอกพี่เล็กบอกว่า ตั้งพอประมาณนะอะไรอย่างเงี้ย ตั้งพอประมาณนะไอ้เราก็ไอ้ที่เราชอบเนี่ยเราก็จะตั้งอย่างเค้กเนี่ยเราก็ตั้งเราก็ไม่กินนะแต่ไอติมเนี่ยเราก็ตั้งมาก่อนเค้กด้วยนะเราก็ชอบเนี่ยเราก็ไม่กินแต่ทำไมวันนั้นดูวิบากมันบังตาเรามาหมดเลยทำให้เราลืมสนิทเลยความร้อนทำให้มันบังวิบากมาบังจริงๆเลยเชื่อเลยว่าวิบากมีจริงอะทำให้เรามองอะไรไม่เห็นเลยฟ้าไอติมมากินแบบ ก็โอ้ย ทุกข์ไหมคะตอนที่ป่วยไม่ทุกข์นะแล้วก็ไม่ชังด้วยเพราะว่าเราอะจับตัวเราได้ว่าอ๋อเนี่ยเขามาเตือนเราจริงๆเรายินดีเลยว่าในการป่วยครั้งเนี้ยเราจะต้องทำอย่างไรเราจะต้องไม่พลาด เราจะต้อง <coughs> ทำดีต่อไป ทำให้เราสำนึก แล้วก็เชื่อชัดในเรื่องของกรรมมากๆเลยว่า ถ้าจะกินอะไรต่อไปนี้ให้คำนวณก่อนว่า เฮ้ยเราตั้งศีลหรือเปล่าตัวนี้ได้ตั้งหรือเปล่าตัวนี้ไม่ได้ตั้งหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่า อันนี้บอกพี่น้องในห้องนี้ด้วยนะคะว่าการที่เราผิดศีลเนี่ย มันได้รับผลของการกระทำจากตัวเองเลยค่ะเพราะวิบากเข้ามาทันทีทันใดในฉับพลันนั้นด้วยเลยนะคะปกติต้องทุกข์หายฉับพลันใช่ไหมนี่ได้ทุกข์ฉับพลันเลยเพราะว่าได้รับกับตัวเองเลยอะค่ะวันนี้เริ่มจะดีขึ้นมา ระดับหนึ่งละมันจะเป็นวันที่สองที่เป็นอยู่ค่ะแล้วเราก็ใช้ยา9 เม็ดทั้งหมดเลยอ่ะที่เป็นอยู่จากที่เอามาใช้กับชาวค่ายวันนี้ได้เอามาใช้กับตัวเองเห็นชัดเจนแล้วอาการดีขึ้นเป็นลำดับลำดับเลยค่ะก็ฝาก ไว้แค่นี้นะคะครูรู้ ค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ
ว่า ทำ
ค่ะโทษฐานที่รู้จักกันนะคะเสียงเป็นกระบวนการคล้ายพี่สาค่ะในอดีตนะคะ
ดีแล้ว เอาน้อยเนี่ยต้อง
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่พยายามเตือนตัวเอง
ดูแล
คือเราเนี่ยพอเรามีอาการปุ๊บเนี่ยแทนที่เราจะรักษาตัวเวลาที่เราเจอผู้เข้าอบรมแล้วถามว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้เราแทบจะไม่ได้สนใจนะว่าเป็นโรคอะไรแต่เรารู้ว่าเขาต้องทำ
ทั้งหมดกี่บาทถุงละกี่บาทขอดูราคาด้วย เด็กคนดอยไม่อยากแจกเลยไม่มีสิทธิ์จะซื้อเมื่อเช้าติดตายโผล่หน้ามาหน่อย
ว่าเป็นร้อนหรือเย็นแล้วก็แก้อาการเลยแต่พอตัวเราเป็นปุ๊บเนี่ย แทนที่เราจะแบบว่า
ขอเด็กนอกเด็กนอกหนูจะแจกโอเคหนูแพ็คหมดน้อยเป็นเจ้าภาพ
เช็คว่าเรากลัวไม่กลัวเสร็จแล้วเราก็คือจัดการยา9 เม็ดทำสมดุลไป
ถ้ามันถึงกันเดี๋ยววันที่ 1 แล้วหนูจะได้ไปแจก
ไม่เราต้องหาก่อนเราต้องไปหาก่อนว่าไอ้ลูกธนูเนี่ยใครเป็นคนทำใครเป็นคนยิงเราต้องไปดูก่อนว่าไอ้อาการเนี่ยชื่ออะไร
ก็อยากให้อยู่ว่านี่คนไปช่วยตักขึ้นมาก่อน โก้ก็ตอนนี้เลยก่อน ใจ ไม่ป่าไม่ป่าเราตักขึ้นมาได้แล้ว
ซึ่ง พอเราเห็นว่าพอมาเราทบทวนเนี่ยเฮ้ยจริงๆเราเสียพลังงานกับการไปหาว่าอีเนี่ยมันชื่ออะไร
อยู่ข้างล่างมันเสียงยังไงเธอขึ้นมาช่วยเขาหน่อยรับปาก เดี๋ยวเพิ่งพัก
โรคเนี้ยมันชื่ออะไรมันเป็นอาการของอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเรารู้อย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ลงตัว เพราะมันหนาวอะน้อยนี่มันหนาวอยู่นี่นั่งคุยเนี่ยก็หนาวอยู่
เราที่เฉงบอกพี่สาวว่ารอบหน้าเนี่ยไอกระบวนการในการที่เราจะแวบไปหาตรงเนี้ยซึ่งจริงๆมันเปลืองพลังงานนะตอนที่เราป่วยเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ
เนี่ยสองสามชั้นอยู่เนี่ย ร้อนแถมยังมีลมชื่นใจไม่หนาวแถมมีลม
มันจะมาสู่แบบว่าก็แค่เช็คว่าฉันกลัวหรือไม่กลัว
น้ำก็ 2วันอาบ 3 วันอาบจะได้บาปไม่เปื้อนบอกพี่โตเดินกับสปองไปชุดเนี้ย
ถ้ากลัว ก็หาวิธีทำใจอันนั้นให้ได้ก่อนใช่ไหมคะเราต้องเอาไฟไหม้หัวออกก่อนโอเคแล้วเราค่อยไปทำสมดุลร้อนเย็นอะไรก็ว่าไป
ที่ล้างมือล้างขาล้าง ให้หมด มันไม่อยากขยับ
ซึ่งจริงๆกระบวนการเราก็รู้เนอะแต่พอเกิดกับตัวเองทีๆมันแวบไปก่อน <laughs> เราต้องไปเสิร์ชอะไรก็ไม่รู้ของเราเนี่ยนะคะมันก็จะสั้นลง
มันเย็น ได้เอาโอเคนะหนูไม่ห่วงนะบอกอาสารอย่าดื้อนะ สวัสดีค่ะให้พักผ่อน
นะคะ
มันเป็นกระแสที่แบบว่าเฮ้ยคล้ายๆกับโอไมครอนหรือเปล่านะอะไรแบบนี้ใช่ไหมไข้หวัดมันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่านะก็โทรหาบีใหญ่บีบอกว่าพี่
แล้วก็
ไปซื้อไอ้นี่เลย ATK มาเช็คเลยเฮ้ยทำไมจะต้องเช็คไม่ได้เป็นอย่างนั้น เออ <laughs> ไอ้บียังแบบพาไปเยอะแยะเลยบอกโอ้ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วบีไม่คุยไม่คุยค่ะเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็
นั่นแหละเพราะฉะนั้น ก็ทุกครั้งเนี่ยเรารู้ว่าตอนเราแนะนำผู้เข้าอบรมเราทำได้แต่พอกับตัวเองเฮ้ยทำไมเราต้องแอบแวะไปตรงนู้นตั้งเยอะตั้งแยะอันเนี้ยแต่กระบวนการเนี้ยพอเราทบทวนไปเรื่อยๆเราจะสั้นลงค่ะพี่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่ในช่วงฝึกเหมือนกันนะคะ
ค่ะขอบ
ก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ